วันนี้กับ 5 อาการเตือนโรคไตนะคะที่คุณจะต้องรู้นะคะ โรคไตเนี่ยก็คือภาวะที่ไตถูกทำลายนะส่งผลทำให้ไตเนี่ยทำหน้าที่ได้น้อยลง หรือว่าทำหน้าที่ผิดปกติไปนะคะ ซึ่งหน้าที่หลักๆของไตนะก็คือการกำจัดของเสียออกมาในรูปของปัสสาวะนะคะ ควบคุมสมดุลของน้ำแล้วก็เกลือแร่ในร่างกายนะกำจัดยาแล้วก็สารพิษต่างๆ ที่เราอาจจะเผลอกินเข้าไปนะคะ และที่สำคัญไปมากกว่านั้นนะคะ ก็คือในเรื่องของการผลิตฮอร์โมนต่างๆนะคะ อย่างเช่นฮอร์โมนเรนินแองจิโอเทนซินนะคะ ซึ่งมีหน้าที่ในการควบคุมระดับความดันโลหิตนะคะ และฮอร์โมนอีกตัวหนึ่งซึ่งสำคัญไม่แพ้กันก็คือฮอร์โมนอิริโทโพอิติน ซึ่งไปกระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเม็ดเลือดแดงนะ อันนี้เนี่ยถ้าหากว่าใครที่ขาดฮอร์โมนตัวนี้ก็อาจจะทำให้ซีดเม็ดเลือดแดงน้อยลงนะคะ เหนื่อยง่ายเพลียง่ายเป็นลมง่ายนะคะ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่มีปัญหาเรื่องโรคไตไตเริ่มผิดปกตินะในระยะเริ่มต้นส่วนใหญ่แล้วจะไม่มีอาการให้เห็นนะคะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ได้รับการตรวจร่างกาย ไม่ได้ตรวจสุขภาพประจำปี หรือถ้าหากว่ามันไม่มีอาการผิดปกติอาการเตือนต่างๆ มาโชว์ให้ดูนะ ก็อาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ยปล่อยปละละเลยไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองนะจนอาจจะเข้าสู่ภาวะไตวายไตเสื่อมระยะสุดท้าย และอาจทำให้เราเนี่ยอาจจะต้องฟอกเลือดได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการสังเกตอาการเตือนเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญและก็จำเป็นมากๆเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้เช็คตัวเองสักนิดหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่ามีอาการเตือนหรือว่ามีอาการผิดปกตินะที่มันอาจจะเกี่ยวกับโรคไต เราจะได้พาตัวเองไปโรงพยาบาล และสามารถที่จะรักษาหรือว่าฟื้นฟูไตได้อย่างทันท่วงทีนะคะ รอดปลอดภัยจากการฟอกเลือดนะคะ และในคลิปนี้เนี่ยพี่กานต์ก็ได้รวบรวม 5 อาการเตือนนะที่จะเป็นตัวบอกว่าไตของเราเนี่ยเริ่มผิดปกติแล้วนะคะ ถ้าหากว่าใครที่ไม่มีเวลานะก็สามารถที่จะไปดูสรุปได้ที่ 2 นาทีสุดท้ายนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครมีเวลานะร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับพี่กานต์นะคะ รวยจะได้ไม่ป่วยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับอาการเตือนอันที่1เลยก็คือมีอาการบวมตามจุดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่หน้านะคะ หนังตาบนหนังตาล่างนะคะ ขาทั้งสองข้างหรือว่าบริเวณปลายเท้านะคะ อย่างที่ทราบกันแล้วตอนต้นนะก็คือไตเนี่ยมีหน้าที่ในการรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายนะคะ เมื่อไหร่ที่ไตเริ่มเสื่อมนะ การรักษาสมดุลของน้ำเนี่ยมันจะเริ่มไม่สมดุลนะ เราจะมีน้ำเนี่ยขังอยู่ในตัวค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าอยู่ดีๆมีอาการบวมขึ้นมาเนี่ยพี่กานต์แนะนำว่าอยากให้พาตัวเองไปตรวจเช็คให้ละเอียดที่โรงพยาบาลสักนิดนึงนะคะ ซึ่งอาการบวมเนี่ยมันไม่ได้เป็นอาการของโรคไตแค่โรคเดียวนะคะ อาจจะเป็นอาการของโรคตับก็ได้ โรคหัวใจก็ได้ แต่ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุมาจากโรคอะไรนะคะ อยู่ดีๆมีอาการบวมขึ้นมาต้องพาตัวเองไปเช็คที่โรงพยาบาลนะคะ จะได้รับการรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะคะ และอาการเตือนอันที่2นะคะก็คือมีอาการเพลียเหนื่อยง่ายเป็นลมง่ายแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยซีดนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยก็คือไตเนี่ยทำงานได้น้อยลงนะคะไตมีหน้าที่ผลิตฮอร์โมนตัวหนึ่งนะคะชื่ออิริโทโพอิตินซึ่งไปกระตุ้นไขกระดูกให้สร้างเม็ดเลือดแดงเมื่อไหร่ที่เม็ดเลือดแดงน้อยเราจะซีดเราจะเพลียเราจะเหนื่อยง่ายเพราะว่าเม็ดเลือดแดงมีหน้าที่ในการขนออกซิเจนนะคะไปเลี้ยงส่วนต่างๆในเซลล์ในร่างกายเพราะฉะนั้นถ้าใครมีอาการแบบนี้นะคะซีดเหนื่อยง่ายอ่อนเพลียเป็นลมง่ายนะพาตัวเองไปเช็คสักนิดนึงค่ะ และมาถึงสัญญาณเตือนอันที่3นะคะก็คือปัสสาวะผิดปกตินะคะผิดปกติอย่างไรนะคะเช่นปัสสาวะเป็นฟองปัสสาวะเป็นเลือดหรือว่าปัสสาวะบ่อยหรือว่าน้อยผิดปกตินะคะทั้งมากเกินไปทั้งน้อยเกินไปอันนี้มีผลกับไตทั้งนั้นซึ่งในส่วนของปัสสาวะเป็นฟองหรือเรียกว่าโปรตีนรั่วในปัสสาวะนะคะอันนี้เนี่ยเกิดจากภาวะไตอักเสบนั่นเองนะคะต้องตรวจเช็คนะถ้าปัสสาวะเป็นเลือดนะ1เกิดจากการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะเป็นนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะในท่อไตในเนื้อไตนะคะอันตรายกับไตทั้งนั้นเลยนะคะและอันที่3ก็คือปัสสาวะน้อยจนเกินไปอันนี้ก็อาจจะมาคู่กันกับอาการบวมนะคะฉะนั้นถ้าสังเกตว่าปัสสาวะของเราเนี่ยเริ่มผิดปกติไปนะคะไปตรวจการทำงานของไตด่วนๆเลยค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะอาการเตือนอันที่4นะคะก็คืออาการปวดบริเวณบั้นเอวนะคะอาจจะเป็นข้างซ้ายหรือว่าข้างขวาก็ได้นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะสงสัยว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องนิ่วในไตนะคะซึ่งวิธีการเทสว่านิ่วหรือเปล่าหรือว่าเป็นการปวดกล้ามเนื้อธรรมดานะคะก็คือถ้าหากว่าเราปวดตรงจุดไหนเนี่ยลองเอากำปั้นของเรานะคะลองเคาะไปเบาๆนะถ้าสมมุติว่าเป็นนิ่วจริงๆเนี่ยก็คือเคาะไปแค่เบาๆอ่ะจะปวดมากๆเพราะว่าถ้าเรามีนิ่วอยู่ข้างในนะมันจะทำให้เราเนี่ยปวดมากๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็คือถ้าหากว่าปวดบริเวณบั้นเอวนะคะไม่ซ้ายหรือก็ขวาหรือบางคนเนี่ยปวดพร้อมกันทั้งสองข้างลองเคาะเบาๆถ้าปวดมากๆแสดงว่าคุณอาจจะเสี่ยงที่จะเป็นนิ่วนะคะซึ่งถ้าหากว่าเราเป็นนิ่วและไม่ได้รับการรักษาอันนี้จะทำให้ไตวายได้เช่นเดียวกันมาถึงสัญญาณเตือนอันที่5นะคะก็คืออาการเบื่ออาหารนั่นเองนะคะในโรคไตเนี่ยอาจจะทำให้เราเนี่ยมีอาการเบื่ออาหารได้เพราะว่าเมื่อไหร่ที่ไตทำงานได้น้อยลงนะคะหลายๆคนน่าจะจำได้ไตมีหน้าที่กำจัดของเสียไม่ว่าจะเป็นของเสียจากการทานยาการทานอาหารเสริมหรือว่าการทานอาหารที่เป็นโปรตีนนะคะเวลาที่เราทานอาหารในกลุ่มโปรตีนเข้าไปเยอะๆเนี่ยเราจะมีของเสียจากการย่อยโปรตีนนะคะก็คือค่า BUN นั่นเองเวลาเจาะเลือดถ้าหากว่าของใครที่ค่า BUN สูงผิดปกติอันนี้แสดงว่าเรากินโปรตีนเยอะเกินไปกินเนื้อสัตว์เยอะจนเกินไปนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นหน้าที่ของไตที่จะปรับสมดุลโดยการเอาของเสียเหล่านี้เนี่ยออกจากร่างกายถ้าเมื่อไหร่ที่ไตเราเริ่มเสื่อมนะคะของเสียเหล่านี้ไม่ถูกกำจัดออกนะมันมีอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะอันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยเบื่ออาหารผะอืดผะอมคลื่นไส้อาเจียนตลอดทั้งวันนะคะโดยที่หลายๆคนถ้าไม่ได้ไปเช็คเลือดเนี่ยไม่รู้เลยอยู่ดีๆก็เบื่ออาหารนะคะโดยไม่ทราบสาเหตุนะคะ ก็ครบไปแล้วนะคะกับ 5 อาการเตือนของโรคไตนะ เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งว่ามันมีอะไรบ้าง พวกเราไปเช็คตัวเองกันด่วนๆว่าเรามีอาการเหล่านี้หรือเปล่านะคะ จะได้แก้ไขกันได้อย่างทันท่วงทีนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าปล่อยเอาไว้เฉยๆนะ เราอาจจะเข้าสู่ไตระยะสุดท้ายและอาจจะต้องฟอกเลือดได้นะคะ อาการเตือนอันที่ 1 มีอาการบวมตามจุดต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าหนังตาบนหนังตาล่างหรือว่าขาทั้งสองข้างนะคะ 2 มีอาการซีดเพลียเหนื่อยง่ายนะคะ เป็นลมง่ายนะ 3 อาการปัสสาวะผิดปกตินะ ไม่ว่าจะเป็นปัสสาวะเป็นฟอง ปัสสาวะเป็นเลือด หรือมีปัญหาในเรื่องของปัสสาวะบ่อย หรือบางคนปัสสาวะน้อยจนเกินไปนะคะ 4 มีอาการปวดบริเวณบั้นเอวนะคะ อันนี้เนี่ยจะกังวลในเรื่องของนิ่วในระบบทางเดินปัสสาวะ หรือว่านิ่วในไตนะคะ วิธีเทสว่านิ่วหรือไม่ใช่นะ ก็คือให้กำปั้นของเราแล้วก็เคาะลงไปเบาๆนะ ถ้าเคาะแค่เบาๆแล้วเจ็บมากๆ อันนี้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นนิ่วได้แบบสูงมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไปเช็คนะและอาการเตือนอันสุดท้ายก็คืออาการเบื่ออาหารนั่นเอง อันนี้เกิดจากไตเนี่ยขับของเสียที่ได้จากการย่อยโปรตีนต่างๆเนี่ยได้น้อยลงนะคะ เวลาที่ค่าของเสียในเลือดสูงขึ้นจะทำให้เราเนี่ยเบื่ออาหารผะอืดผะอมคลื่นไส้อาเจียนทั้งวันนะคะ นั้นใครมี 5 อาการนี้นะคะ ไปเช็คตัวเองสักนิดหนึ่งที่โรงพยาบาลจะได้รักษากันได้อย่างทันท่วงทีนะคะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะ และสุดท้ายขอให้พวกเราเนี่ยมีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะคะ ยิ้มได้หัวเราะดังมีพลังทั้งกายและใจนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ